สวัสดีเจ้า ยายดาวไปซื้อผักปวยเล้ง จะเอามาผัดเจ้า โปเล้งโซเนาะ ถ้าฮ้องง่ายๆ เรียกง่ายๆ คือปวยเล้งเจ้า เอามาผัดธรรมดานี่แหละ อร่อยดี กับเดี๋ยวป้าดาวเอาผักไปตัดไปล้างหื้อใหม่เนาะ อันนี้ยังบ่ได้ตัด บ่ได้ล้างเจ้า ล้างเพียงหมาดๆ เนาะ เอาไปตัด เอาไปล้างเรียบร้อยแล้วเจ้า ผักปวยเล้งเนาะ ไปเจ้า เฮาไปผัดกั๋นเนาะ ใส่น้ำมันลงไปเจ้า น้ำมันก็แล้วแต่ชอบเนาะ ผักนักผักน้อย แล้วแต่ พอดีไปซื้อผักปวยเล้งมาเนาะ เอามาผัด เอาผักใส่เลยเจ้า กิ๋นกับข้าวสวยอร่อยเจ้า เอาเครื่องปรุงใส่เนาะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง อย่าใส่เยอะนะเจ้า ผัดผักปวยเล้งบ่แพ้เค็มนะเจ้า โชยุญี่ปุ่นเนาะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะเจ้า นิดนึง ผงปรุงรสเจ้า นิดนึง เหยาะน้ำเจ้า ผัดผักนี่ต้องใส่น้ำเจ้า ระวังเค็มนะเจ้า ผักปวยเล้ง <coughs> ปวยเล้งจะแพ้เค็มเนาะ กิ๋นสองคนจั๊บพอดีเจ้า ผักนี่ เวลาผัดก็ต้องผัด ผัดเยอะๆ มันยุบมันหยอบเนาะ ถ้าทำกับข้าวอย่างเดียวนะเจ้า ต้องกะละมังเนี่ยเจ้า เผื่อมันยุบก็กิ๋นสองคนพอดีเลย หอมหอม ชิมดูได้เจ้า ถ้ามันจืดมันจ๋าง เฮาเติมได้เจ้า บ่ใส่ละเจ้า เดี๋ยวมันจะเค็ม ก็เดี๋ยวแฟนป้าดาวเปิ้นออกรสจะจัดหน่อย เดี๋ยวเปิ้นจะใส่ทีหลัง แต่ป้าดาวบ่ใส่ละ ถ้าใส่แล้วป้าดาวจะกิ๋นบ่ได้เจ้า ป้าดาวบ่กิ๋นเค็มเนาะ ป้าดาวบ่กิ๋นเค็มเจ้า จะใส่ในกระทะบ่ได้ ซื้อมาทำกั๋นดูเจ้า ง่ายๆ อร่อยตวย ใส่ผงชูรสเจ้า ผักปวยเล้ง โปเล้งโซ่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ได้จานพอดีเลย ยายดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อยายดาวตวยเนาะ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ